ชัยยังมีอยู่ไหมฮะต้นจบกเนี่ย มีไหมฮะ มีหรือเปล่ามีเนาะแต่ว่าก็น้อยอ่ะนะครับก็น้อยแหละผมเชื่อว่ามีหลายพื้นที่ก็มีอย่างที่บ้านก็พอมีบ้างแต่ว่า พอมีก็พากันไปตัดนะฮะ <laughs> ตัดมาเผาถ่าน แล้วถ่านไม้จบกแล้วราคาดีด้วยเนี่ย พอราคาดีมันก็ คนก็ส่วนใหญ่ก็ตัดกัน ตัดไปทำถ่าน นะฮะ แล้ว ก็จะมีต้น ยางนาครับยางนาอันนี้สนับสนุนให้ปลูกเอาไว้นะ ทางอำเภอประโคนชัยหรือหลายๆท่านที่ ต้องการใช้ประโยชน์ อันนี้เห็นด้วยว่าน่าปลูกเอาไว้เพราะว่า ต้นยางนาเนี่ยประโยชน์เยอะมากล่าสุดนี่ก็ค้นพบว่า น้ำมันยางนาเนี่ยสามารถเอาไปสกัดเป็น น้ำมันเชื้อเพลิงได้ เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงได้ซึ่งไปเจาะต้นยางนาแล้วเนี่ย เจาะต้นยางนาแล้วเอาน้ำมันที่ได้จากยางนาเนี่ย มาเติมใส่ รถไถนะครับปรากฏว่ารถไถก็ติดนะฮะ พอติดแล้วก็ สตาร์ทใช้งานได้ ผมว่าเป็นพืชที่น่าสนใจและอยากสนับสนุนให้ปลูกนะครับให้ปลูกเยอะๆนะครับต้นยางนาเนี่ยปลูกเยอะๆดีประโยชน์เยอะนะ ไม้ก็ดีนะฮะไม้ดีเลยไม้เนื้อแข็ง สร้างบ้านได้ประโยชน์จากน้ำมันยางนาอย่างที่บอกไปต้นยางนาน้ำมันมันเป็นประโยชน์ ก็ถ้าปลูกได้ก็ปลูกนะครับถ้าผมมีที่ทางเยอะนะ ไม่แน่นะฮะก็จะปลูกเอาไว้นะครับไว้ให้ลูกให้หลาน ให้ลูกให้หลานนะครับเพราะว่าเราเองก็ อายุตั้งขนาดนี้แล้วใช่ไหมจะอยู่ได้อีกกี่ปีอ่ะ ก็ทำประโยชน์เอาไว้ลูกหลานเขาเก็บเกี่ยวไป ไม้ก็สร้างบ้านได้ นะไม้ต้นยางนาเนี่ยสร้างประโยชน์ได้ น้ำมันยางนาก็ใช้ประโยชน์ได้ ก็ปลูกเอาไว้ดีที่สุดนะเห็นประโยชน์ตอนนี้ดีที่สุดแต่ถ้า อยากได้ไม้ที่ ทำประโยชน์ได้สารพัดอย่างเนี่ย หลายต้นก็มีประโยชน์เหมือนกันอย่างเช่นต้นยูคาลิปตัสเนี่ย อันนี้ปลูกครั้งเดียว ก็ได้เลยนะฮะ ไม้ก็ทำเป็นเพิงเป็นอะไรได้อันนี้ก็ขายกันราคาแพงอยู่เหมือนกันนะ สำหรับบางที่ที่เขาปลูกจริงๆอ่ะแต่ว่า ปลูกแล้วเรื่องของการกำจัดมันจะยากนิดหนึ่งครับเพราะว่า ต้นยูคาลิปตัสเนี่ย รากมันเป็นรากฝอย แผ่คลุมไปเยอะนะครับก็ทำให้วิธีการกำจัดรากนะครับมันต้องใช้ มันต้องดึงมันต้องเพราะว่ามันกินที่ไป นะครับก็แล้วแต่ว่าประโยชน์ท่านจะปลูกต้นไม้ไว้ใช้ประโยชน์ในด้านไหนนะครับอย่างเช่นตะโกนาเนี่ย ต้นตะโกนาเนี่ยเป็นพืชที่นั่นที่เป็นพืชเศรษฐกิจอีกพืชหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ต้นตะโกนาเนี่ย เพราะว่า ปลูกไม่กี่ปีก็สามารถใช้เนื้อไม้ได้เลยนะครับ นะปลูกไม่กี่ปีก็ใช้เนื้อไม้ได้เลย เนื้อไม้นี่สวยด้วย นะแล้วโตไวครับไม้โตไว ถ้าปลูกไว้ก็ดีนะครับสำหรับท่านที่มีพื้นที่พอนะ ประโยชน์มากนะครับนะฮะประโยชน์มากเลย ปลูกป่ามีแต่ได้กับได้ครับถ้าปลูกป่าไว้นะมีแต่ได้กับได้ หนึ่ง ถ้ามีลูกก็ได้กินลูกของต้นที่เราปลูก นะ ถ้ามีลูกก็ เก็บลูกได้นะครับ ส่วนกิ่งก้านที่มันแผ่ออกมาจากต้นเนี่ยก็สามารถที่เอา ไปเผาถ่านได้ ใช่ไหมฮะเอาไปเผาถ่านได้ นะครับนะฮะถ้าเราอยากให้ ต้นไม้โตไวเนี่ยฮะ ถ้าเราปลูกเนี่ยพยายามตัดแต่งกิ่งฮะ กิ่งที่มันออกสาขาไปเยอะๆเนี่ยถ้าอยากให้ต้นไม้มันขึ้นตรงเนี่ย ต้องตัดแต่งกิ่งฮะ ตัดแต่งกิ่งขึ้นไปแล้วต้นมันจะสูงขึ้น เพราะว่ามันไม่ต้องเสียน้ำเลี้ยงไปยังกิ่งไงฮะ มันก็จะ ขึ้นตรงเลยนี่คือวิธีการปลูกต้นไม้ที่โตไวที่สุด นะครับ นะฮะนั่นคือการปลูกต้นไม้ที่โตไวที่สุด นะครับส่วนคนที่เขาปลูกจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีวิธีการปลูกยังไงให้ได้เนื้อไม้ที่ดี อันนี้ก็ต้องถามผู้รู้จริงๆอย่างผมเองก็พอศึกษามาบ้างว่า วิธีการปลูกต้นไม้ยังไงให้ พอได้เก็บกิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พอรู้บ้าง นะฮะ นะครับก็เลยนำมาบอกท่านว่าต้นไม้บางต้นเนี่ย ประโยชน์มันคับคั่งจริงๆนะครับอย่างต้นยางนาต้นยูคาหรือต้นไม้ทุกชนิด ในประเทศไทยอย่างเช่น ต้นพยุงต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปลูกไว้ดีนะปลูกไว้ดีเดี๋ยว นี้ก็ตัดออกไปซะหมดละ แต่เมื่อก่อนมันป่าเยอะเดี๋ยวนี้คนมันอาศัยแล้วก็ มากขึ้นก็ทำลาย ป่าไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าป่าที่บ้านผมก็ยังมีอยู่นะ ป่าที่บ้านผมที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์เนี่ย ก็ยังเป็นป่าใหญ่อยู่คุณผู้ชม เป็นป่าใหญ่ที่อนุรักษ์เอาไว้อันนี้ป่าใหญ่จริงๆนะฮะใหญ่ที่สุดของอำเภอลำดวนเลยก็ว่าได้ นะครับนะก็จะมีป่าสนอีกที่หนึ่ง ที่ยังเป็นป่าใหญ่อยู่แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าป่าที่บ้านผมนะอันนี้ใหญ่กว่า นะครับเวลาฝนตกโปรยปลายอย่างเงี้ยมาเนี่ยพืชที่เป็นพืชป่าเนี่ยอย่างเช่นผัก ป่านะฮะ ผักหวานป่าผัก อะไรอ่ะ ผักที่เป็นพืช ที่อยู่ในป่ามันจะขึ้นมาเยอะแล้วชุมชนสามารถไปใช้ประโยชน์ได้ ชุมชนใช้ประโยชน์ได้ก็ไปเก็บเกี่ยวแบบนี้ฮะ เอามาเป็นอาหารบ้างเอามาขายบ้าง อย่างโดยเฉพาะเห็ดทุกชนิดเนี่ย ที่ป่าที่บ้านผมก็จะเป็นแหล่งที่ มากที่สุด มากที่สุดเลยเก็บเห็ดได้ทุกรูปแบบเลยแล้วก็ พืช ผลไม้ป่า เยอะนะเยอะผลไม้ป่ายังเยอะอยู่ ก็พยายามอนุรักษ์ป่าแบบนี้เอาไว้เพราะว่าประโยชน์ในป่านี้มันเยอะมาก นะครับนะฮะเยอะมากจริงๆนะฮะ ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะถ้าป่าบ้านผมเนี่ยพูดถึงความอุดมสมบูรณ์ยัง ค่อนข้างสมบูรณ์ มากนะสมบูรณ์มากเลยทีเดียว นะครับก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้เห็นนั่นแหละใช้ประโยชน์ชุมชนใช้ประโยชน์ได้ทุกท่าน ป่าก็คือสมบัติของทุกคน สามารถไปใช้ประโยชน์ได้ไปเก็บเห็ดได้ไปเก็บพืชสมุนไพร เรียกผลไม้ก็มี ก็เข้าไปก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะเป็นประโยชน์ร่วมกัน นะไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับเป็นที่ที่เราใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับนะกิ่งก้านกิ่งไม้ที่มัน ผุพังหรือมันตายซากไปเนี่ยก็มันกลับเก็บมาเป็นฟืนได้ นะครับเป็นฟืนได้เป็น ประโยชน์ได้หมดนะครับ ในป่าเนี่ยประโยชน์ได้หมด นะครับแต่ป่าบ้านผมไม่รู้ว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่งหรือเปล่าที่เรียกว่าตัวบึ้งตัวอะไรเนี่ย มีหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะเพราะผมเองก็ ไม่ได้ไปหา นะไม่ได้ไปหาไม่ได้ไปเจาะจงดูนะครับแต่ความอุดมสมบูรณ์ยังมีไหมมีฮะมี นี่ยังมีอยู่ก็เป็นพื้นที่ที่ กว้างขวางแล้ว ประโยชน์มันใช้ได้เยอะใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยมีป่าในใช้ประโยชน์ได้แน่นอน นะครับไม่มีของกินก็เข้าป่าก็มีของกินมีผลไม้มีพืช มีผักหวานมีอะไรก็เอามาเก็บกินได้ใช่ไหมฮะ ขอบคุณทางโน้นด้วยนะครับทางแอปสีฟ้า ขอบคุณพี่เกตแก้วด้วยนะครับจากอิสราเอล ทางประคนชัยก็ยังอยู่นะครับทางโน้นยังไงฮะ พิมพ์เป็นข้อความมาได้เลยนะครับพิมพ์เป็นข้อความมาได้เลยทักทายกันได้ ตอนนี้ไลฟ์สด2ช่องทางนะครับ ทางแอปสีแดงด้วยทักทายคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เป็น FC ผมเป็น FC ของหลายๆช่องที่ผมลงนะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนความถูกต้อง ขอบคุณ คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งด้วยนะครับ นี่ก็ผมก็เชียร์คุณอ้อเต็มที่นะในการผลักดันในเรื่องของ การจัดการลัทธิหนึ่งนะซึ่งเรามองไปแล้วว่ามันเป็นลัทธิที่บิดเบือนนะฮะ ซึ่งก็ออกมาพูดแล้วล่ะนะครับว่า ลัทธินี้มันไม่มีอยู่ในประเทศไทยนะ มันเป็นความเชื่อของกลุ่มคนหนึ่งฮะ ซึ่งอาจจะ ใช่หรือไม่ใช่ท่านก็ตัดสินเอาแล้วกันนะครับท่านใช้ วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับในส่วนตรงนั้น นะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจในการทำงานในการปราบปราม เจ้าหน้าที่รัฐที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ ในส่วนของคุณอาริวัฒน์กลิ่นเกษรนะครับผมเองก็เป็น FC ท่านแล้วก็เป็นกำลังใจให้ท่านแล้วก็อีกท่านหนึ่งซึ่งที่ต้องพูดถึงหลักๆก็คือคุณกันจอมพลังนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ทำงานเพื่อ ประชาชนโดยแท้จริงนะครับ เวลาท่านลงไปช่วยเหลือท่านก็จะมีทีมงาน ไปดูเรื่องข้อกฎหมาย ไปดูเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ประชาชนจะได้ เห็นประโยชน์ในส่วนที่ ต้องปฏิบัติกันต้องทำกันยังไงให้ถูกต้องกันนะครับนะไปช่วยเหลือ การกระทำความผิดโดยคดีไม่อาจจะเดินช้านิดหนึ่งคุณกันก็จะไปดูให้ในส่วนตรงนั้นก็ผมก็เป็น FC ท่านด้วย นะครับอ่ะนะครับพอสมมาพาควรครับใครมีอะไรจะถามไหม มีอะไร FC ผม ว่ายังไงฮะเดี๋ยวจะมีเรื่องราวดีๆนะครับผมก็จะ นำมาให้ท่านได้ พิจารณา นะครับมาแสดงความคิดเห็น นะครับทุกท่านสวัสดีด้วยนะครับสวัสดี ตาเต่าด้วยนะฮะสวัสดีครับทางแอปสีแดงทักทายกันขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจครับ สื่อสร้างสรรค์เพื่อคนสุรินทร์เรื่องราวของคนสุรินทร์มีอะไรที่น่าสนใจก็จะถ่ายทอดแล้วก็นำเสนอท่าน ก็อย่าลืมกดติดตามผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับ สื่อตัวน้อยๆที่พยายามผลักดันเรื่องราวของ เมืองสุรินทร์ครับพยายามอนุรักษ์เอาไว้ นะครับเพราะว่าเราเองก็เห็นถึง เอกลักษณ์ถึงอัตลักษณ์ของเมืองสุรินทร์ที่ มันเป็นความสวยงามนะเป็นความสวยงาม ก็เลยนำเสนอท่านผ่าน ช่องทางออนไลน์ซึ่ง คนสุรินทร์บ้านผมก็ให้ความสนใจน้อยเพราะว่าเขาบอกว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มันรู้มันเห็นอยู่แล้วอ่ะ มันรู้มันเห็นอยู่แล้วทำไมต้องนำเสนอ ที่ผมนำเสนอคืออยากให้มันดัง อยากให้เขาเข้าใจว่าเมืองสุรินทร์ที่แท้จริงเนี่ยอีกมุมหนึ่งเป็นยังไงที่ท่านอาจจะรู้เท่านี้อาจจะไม่ใช่เท่านี้อาจจะรู้เป็นมากกว่านี้ก็ต้องดูกัน นะครับอ่ะขอบคุณด้วยกันแล้วกันคงไม่มีอะไรมากมายนะฮะในการ ไลฟ์สดครั้งนี้นะฮะในแอปสีแดงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยผมขอขอบคุณมากครับผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้น ทุกวันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องราวอะไรที่นำเสนอท่านได้ก็จะลงให้ท่านได้ชมกันนะครับ สวัสดีทางแอปสีแดงด้วยครับต้องจบไลฟ์ทางนี้ก่อนต้องขออภัยด้วยที่อาจจะมาสั้นนิดหนึ่งนะประมาณ11 นาทีนะครับอ่ะขอบคุณด้วยครับสวัสดีครับทางนี้ฮะ ส่วนคุณผู้